สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Freedom Channel นะครับ ช่องที่เรียนรู้ร่วมกันอย่างอิสระและสร้างสรรค์นะครับ ผมวันนี้วันที่ ยี่สิบหก ธันวาคม สองห้าหกสาม นะครับ ขออนุญาตมาอัปเดตสำหรับข่าวผู้สูงวัยกันสักนิดนึงนะ ขอบคุณข้อมูลครับ ฐานเศรษฐกิจเหมือนกันครับ ผู้สูงวัยครับ รอรับ ห้าพัน บาทนะ เที่ยวไทยวัยเก๋า ชงครม. ยี่สิบเก้า ธันวาคมนี้ มอบเป็นของขวัญปีใหม่เช่นเดียวกันนะครับ อ่า มาดูกันข่าวนี้นะครับ เที่ยวไทยวัยเก๋าครับ ชงครม.พิจารณาวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคมนี้ ไฟเขียวโครงการ มอบเป็นของขวัญปีใหม่ รัฐบาลอัดฉีด ห้าพัน บาทต่อคนเลย สนับสนุนสูงวัยเที่ยววันธรรมดาผ่านบริษัทนำเที่ยวนะครับ นายพิพัฒน์ รัฐกิจประการรัฐมนตรีว่าการท่องเที่ยวและกีฬาเปิดเผยว่า กระทรวงท่องเที่ยวจะนำโครงการเที่ยวไทยวัยเก๋าเสนอต่อที่ประชุมคณะรัฐมนตรีพิจารณาในวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคมนี้ เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจและการเดินทางท่องเที่ยวของกลุ่มผู้สูงวัยครับในวันธรรมดา ช่วยเหลือผู้ประกอบการภาคการท่องเที่ยวทั้งระบบครับ และช่วยเหลือการจ้างงานกลุ่มแรงงานภาคการท่องเที่ยว ภายใต้เงื่อนไขการให้สิทธิประโยชน์กลุ่มเป้าหมายอายุ ห้าสิบห้าถึงเจ็ดสิบห้า ปี ใช้บริการผ่านบริษัทนำเที่ยวเดินทาง สาม วัน สอง คืนขึ้นไป สนับสนุนค่าใช้จ่ายไม่เกิน ห้าพัน บาทต่อคนครับ ซึ่งประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับคือ นอกจากจะมีการเดินทางเพิ่มขึ้น หนึ่ง ล้านคนครั้งแล้ว ยังคาดว่าใช้จ่ายจากการเดินทางเข้าพักเฉลี่ย สาม วันอยู่ที่ สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ดจุดแปดเจ็ด บาทต่อวัน หรือเท่ากับ เจ็ดพันห้าร้อยเก้าสิบห้าจุดหกหนึ่ง บาทต่อคนนะครับ ก่อให้เกิดมูลค่าทางเศรษฐกิจครับ หนึ่งหมื่นแปดพันแปดร้อยห้าสิบเก้าจุดแปดเก้า ล้านบาท บรรเทาความเดือดร้อนผู้ประกอบการแรงงานและครอบครัวในภาคการท่องเที่ยว ปริมาณ สี่แสน คนประกอบไปด้วยผู้ประกอบการนำเที่ยวมัคคุเทศก์ แรงงานด้านการขนส่งทางบก ทางอากาศ และทางน้ำ ผู้ประกอบการด้านอาหารและเครื่องดื่ม และผู้ประกอบการโรงแรมนะครับ นายยุทธศักดิ์สุภสร ผู้ว่าการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยเผยว่า เที่ยวไทยวัยเก๋าครับได้ผ่านการอนุมัติจากคณะกรรมการกลั่นกรองการใช้จ่ายเงินกู้ที่มีเลขาธิการสภาพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ เป็นประธานไปแล้วตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด ธันวาคมที่ผ่านมา และพิพัฒน์รัฐกิจประการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงท่องเที่ยวจะนำเสนอในครม.พิจารณาภายในสัปดาห์หน้าเพื่อมอบเป็นของขวัญปีใหม่จากทางรัฐนะครับ นี่ก็เป็นสิ่งที่อีกหนึ่งโครงการแล้วกันเนาะ ทั้งนี้ครับโครงการเราเที่ยวด้วยกันครับจะประกอบไปด้วย ผู้เข้าร่วมโครงการต้องมีอายุ ห้าสิบห้า ปีขึ้นไป สอง ครับแพ็กเกจ สาม วัน สอง คืน สาม เที่ยววันธรรมดาพักวันอาทิตย์ถึงวันพฤหัสผ่านบริษัททัวร์ครับ สี่ สนับสนุนรายละ ห้าพัน บาท ในราคาขายแพ็กเกจราคา หนึ่งห หมื่นสองพันห้าร้อย บาทขึ้นไปจำนวน หนึ่ง ล้านแพ็กเกจครับ ห้า บริษัทนำเที่ยวรับได้ไม่เกิน สามพัน รายต่อบริษัท ภายใต้งบประมาณ ห้าพัน ล้านบาท ระยะเวลาดำเนินการ สาม เดือนครับ นี่เป็นโครงการที่อัปเดตกันล่าสุดแล้วกันนะ กลุ่มเป้าหมายนะครับ อายุ ห้าสิบห้าถึงเจ็ดสิบห้า ปีนะนะครับ อันนี้ก็เป็นแพ็กเกจ สาม วัน สอง คืน ซึ่งมีการสนับสนุนใช้จ่ายไม่เกิน ห้าพัน บาทต่อคนเลยนะครับ นี่ก็เป็นสิ่งที่นำมาแบ่งปันนะครับ ยังไงก็รอลุ้นกันวันที่ ยี่สิบเก้า ซึ่งเป็นวันอังคารก็จะมีการประชุมครม.แล้วก็เดี๋ยวรอดูว่าจะมีการอนุมัติหรือเปล่าในเรื่องของเที่ยวไทยวัยเก๋านะ มอบให้เป็นของขวัญปีใหม่ ผู้สูงวัยรอรับ ห้าพัน บาทครับผม เอาละนะก็ถือว่าเป็นการอัปเดตข้อมูลให้เกี่ยวกับผู้สูงวัยแล้วกันนะ เป็นข่าวดีช่วงปีใหม่นะครับ ที่จะเกิดขึ้นก็ขอให้ครม.อนุมัติแล้วกันนะครับ เดี๋ยวถ้าอนุมัติหรือไม่อย่างไรครับ เดี๋ยวกลับมาอัปเดตกันต่อเนาะ ในเรื่องของนะครับเที่ยวไทยวัยเก๋าครับ เป็นโครงการสนับสนุนในเรื่องของภาคการท่องเที่ยวเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจนั่นเองนะครับ เอาละถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ และติดตามกัน ก็ขอบพระคุณไปอย่างสูงครับ และที่สำคัญท่านอย่าลืมกดกระดิ่งท่านจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องเราครับ เสิร์ฟตรงแบบนี้ถึงมือถือของท่านครับ และวันนี้ช่อง Freedom Channel by Kasemsan ต้องล่ำลาไปแล้ว ขอให้ท่านโชคดีและมีความสุขครับ สวัสดีครับ